สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีมิถุนค่ะ หรือชาวลัคนาราศีมิถุนก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ เราจะมาดูว่าพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมีนาคม เริ่มจากพลังงานของคนที่มีคู่ก่อน ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานที่ไล่เรียงกันแบบนี้ทุกคลิปเลย ต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างค่ะ และไม่ตรงบ้าง เพราะเป็นพลังงานของคนส่วนใหญ่ ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย แนะนำให้แอดไลน์ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวค่ะ ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนมีนาคมนี้เพื่อนๆชาวราศีมิถุนในสถานะของคนที่มีคู่เรื่องราวพลังงานความรักของคุณเป็นเช่นไร ไพ่โชว์มาใบแรกเลยนะคะ 4 ไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วย Ace of Cups The Lover Ten of Coins และสุดท้าย Justice ถือว่าจัดอยู่ในเกณฑ์ของพลังงานที่ค่อนข้างดี ในสถานะของคนที่มีคู่ มีความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะ คู่คุณอาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คนไกลของคุณจะได้เดินทางมาพบปะมาเจอกัน ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ ได้มีกิจกรรมอะไรบางอย่างทำร่วมกัน และมันจะเป็นตัวสานความสัมพันธ์ให้มันมั่นคงยาวนานขึ้นนะคะ ในพีเรียดนี้มันบ่งชี้ว่านะคะ สภาวะความรู้สึกของคุณเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับคนรักและคู่ครอง อยากจะทำอะไรให้เขาเนี่ย สบายสุขสบายสมบูรณ์แบบอะไรประมาณนั้น บางทีคุณอาจจะห่างไกลจากครอบครัวนะคะ ห่างไกลจากเรื่องของการทำงาน เพื่อเอาใจไปโฟกัสกับเรื่องของความรัก เรื่องของ ความมั่นคงในชีวิตความรักของคุณซะส่วนใหญ่นะคะ ไพ่โชว์ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้เรามาดูพลังงานของคู่คุณนี้ซิว่า ในช่วงเดือนนี้เดือนมีนาคมนี้เป็นเช่นไรนะคะ Two of Pentacles ค่ะ Queen of Pentacles โอ้ Knight of Pentacles Nine of Wands Ace of Wands มันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะถ้าถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะเป็นพลังงานที่ดีนะคะแต่ว่ามันมีเรื่องกังวลคู่ของคุณเนี่ยมีความกังวลในแง่ของการเงินนะคะการลงทุนหรือการทำอะไรที่เอาเงินจะต้องไปฝากไว้นะคะเขามีความกังวลและเขาก็พยายามอยากที่จะ ปรับปรุงหรืออยากที่จะแก้ไขเพื่อให้ความก้าวหน้าทิศทางการลงทุนของเขาไปในแนวทางที่ดี ถ้าถามถึงเรื่องของความรักในพีเรียดนี้ตัวคนรักคู่ครองของคุณนะก็ยังคงมั่นคงกับคุณอยู่ชาวราศีมิถุนนะคะบางครั้งเขาอาจจะ ไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะมันก็เกี่ยวพันกับอนาคตการทำงานของเขา ในวันข้างหน้าซึ่งบางทีเขาอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายในที่นี้อาจจะเบื่อหน่ายกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายหรืออะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นใจก็ได้มันทำให้ในเรื่องของการงานเขาหยุดชะงักเมื่อการงานเขาหยุดชะงักปุ๊บเขาก็จะเล็งเห็นในแง่ของการลงทุนอื่นๆเข้ามาแทนที่นะคะเพื่อต่อยอดทำให้การงานเขามีความก้าวหน้าขึ้นเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้ ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะคู่รัก ของชาวราศีมิถุนไปโฟกัสและใส่ใจกับเรื่องของการเงินและความมั่นคงในด้านของการ อาชีพและการลงทุนค่อนข้างมากเลยทีเดียว มาดูซิว่าแล้วพลังงานความรู้สึกความรักของคุณทั้งคู่มันจะเป็นเช่นไรไพ่ The Fool นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles Ten of Wands Two of Wands และ Chariot คุณมีเกณฑ์เดินทางด้วยกันนะ นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ ไปไหนมาไหนด้วยกันได้เดินทางได้ท่องเที่ยวนะคะหรืออีกในหนึ่งก็อาจจะได้ไปทำงานร่วมกันก็เป็นได้นะคะเพราะว่าดวงชะตาบ่งชี้ว่างานคุณก็เยอะอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนกับว่าคุณก็ยังต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลงานของคนรักคู่ครองอีกนะคะมันเหมือนกับว่าเป็นการที่จะต้องเดินทางไปพร้อมกันหรือเดินทางไปร่วมกันบางรายเดินทางไปทำงานด้วยกันแหละบางรายเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ มันโชว์ออกมาในสเต็ปแบบนี้นะคะคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือเหนื่อยหนัก ในบางเรื่องบางราวนะคะบางทีการอยู่ใกล้ชิดกันมากแล้วก็การที่ อยู่ติดกันตลอดเลยเนี่ยมันก็มีความรู้สึกอึดอัดในบางเรื่องบางราวแต่ถ้ามองถึงในแง่ของความรักความใกล้ชิดสนิทสนมมีเพิ่มขึ้นแน่นอนในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะคะ <coughs> มาดูว่าพลังงานของไพ่ Oracle นะคะ จะให้คำแนะนำอะไรอีก ปรับตัวเก่งค่ะ คุณชาวราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีวาทศิลป์แล้วก็มีในเรื่องของการที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่งนะคะเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี นะคะของขึ้น <laughs> ในบางเรื่องบางราวหรือบางครั้งบางอารมณ์เนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่โกรธง่ายโมโหง่ายหรือของขึ้นง่ายนะคะก็ต้องพึงให้ระมัดระวังใจเย็นๆนะคะ แต่บุญกุศลของคุณที่คุณทำมาทั้งหมดมันจะช่วยเหลือและมันก็จะคุ้มครองคุณเวลาที่ใครเนี่ยมา ทำอะไรไม่ดีกับคุณเนี่ยคุณจะเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาหรือมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ตลอดเวลานะคะ การเลือกหนทางที่ดี นะคะคุณอาจจะได้พบปะผู้หลักผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าชี้แนะช่องทางให้กับคุณนะคะในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีช่วงหนึ่งของชาวราศีเมถุนในสถานะของ คนมีคู่นะคะมีแนวโน้มที่คุณจะได้ทำสิ่งดีๆร่วมกันกับคนรักนะคะมีแนวโน้มที่คุณจะได้ไปเขาเรียกว่าไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนั้นนะคะซึ่งดูแล้วทิศทางนะคะก็อยู่ในแนวทางที่ทำให้คุณมีความสุขไม่น้อยเลยทีเดียวในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะแต่มันก็จะมีบางเรื่องบางราวที่อาจจะทำให้คุณอึดอัดอย่างเช่นการงานที่เข้ามาแบบด่วนๆอะไรประมาณนั้นนะคะหรือถ้าใครมีเกณฑ์ที่จะต้องเขาเรียกว่ามีนัดมีการ sign contract อะไรต่างๆนานานะคะก็ต้องระมัดระวังดูในเรื่องของสัญญาดูในเรื่องของเอกสารให้ดีแต่ใน period นี้บ่งชี้ว่าผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณคุณชาวราศีมิถุนจะทำอะไรก็ให้อธิษฐานให้ขอพรจากท่านสิ่งดีๆนั่นแหละจะคุ้มครองคุณและพลังงานที่ดีก็จะอยู่กับตัวคุณชาวราศีมิถุนในสถานะของคนที่มีคู่นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สำหรับสถานะของคนคบคนคุยชาวราศีมิถุนเป็นเช่นไรนะคะในช่วงเดือน มีนาคมค่ะไม่ใช่มิถุนา นะคะไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมา Six of Wands ค่ะ Ace of Cups Nine of Swords และ Queen of Pentacles ในสถานะของคนคบคนคุยนะคะ มันมีทั้งเรื่องดีและมันมีทั้งเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดใจเข้ามาพร้อมๆกันทีเดียวในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ บางคนบางรายก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ติดต่อได้สื่อสารกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยมากหน่อยนะคะแต่บางครั้งเขาอาจจะมีเกณฑ์ที่เดินทางนะคะบางคนก็เดินทางไปทำงานห่างไกลออกไปอะไรประมาณนี้ นะคะ บางคนก็ มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปเขาเรียกว่า ไปเกี่ยวพันกับในเรื่องของการงานการเงินของเขาอะไรประมาณนั้นนะคะ ชาวราศีมิถุนในสถานะนี้เนี่ยคุณมีความกังวลแล้วก็มันมีความรู้สึกที่ หวาดระแวงในแง่ของความรักนะคะคุณมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยมั่นอกมั่นใจสักเท่าไหร่ว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเนี่ยลึกๆแล้วอ่ะเขารู้สึกยังไงกันแน่นะคะบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยรู้จักไม่ค่อยรู้ใจหรือไม่ค่อยรู้แผนการอะไรทั้งหมดของเขาเวลาที่คุณได้พบได้พูดคุยกันแต่คุณก็มีความรู้สึกถูกชะตากับเขาไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะคุณให้ใจคุณให้ความรู้สึกที่ดีกับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะแต่ดูเหมือนว่าลึกๆแล้วเนี่ยคุณยังไม่ค่อยได้ใจเขากลับคืนมาอย่างเต็มที่นะคะมันก็เลยทำให้คุณกังวลอยู่ลึกๆนั่นเองว่ามันจะทิศทางในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นเช่นไรระหว่างความสัมพันธ์ที่มี ระหว่างคุณกับเขานะคะมาดูซิว่าคนที่คุณคบคนที่คุณคุยณขณะนี้พลังงานของเขาเป็นเช่นไรนะคะ Seven of Wands ค่ะ The Magician Nine of Wands Two of Swords และ Nine of Cups เขาเป็นคนเก่งนะ เขาเป็นคนเก่งเป็นคนที่ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆด้วยตัวของเขาเองนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยพึ่งพา ความช่วยเหลือจากใครถ้าตัวเขาทำได้เขาจะมุมานะแล้วก็พยายามฟันฝ่าแม้ว่าจะเหน็ดจะเหนื่อยจะหนักสักแค่ไหนตัวเขาไม่ค่อยที่จะ หวั่นต่ออุปสรรคที่มันเข้ามาในชีวิตเขานะคะในช่วงพีเรียดนี้นะคนที่คุณคบคนที่คุณคุยมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวพันกับในเรื่องของความเป็นอยู่เขาเกี่ยวพันเกี่ยวเรื่องของสถานะความมั่นคงของเขาในอนาคตอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการหางานพิเศษทำหรือหางานที่มันเป็นจ็อบที่แบบว่า ทำคู่ขนานไปกับงานประจำของเขาก็เป็นได้นะคะดูจากพลังงานแล้วเนี่ยเขาไปโฟกัสเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นซึ่งงานปัจจุบันเขามันส่งผลทำให้เขาเหนื่อยเหลือเกินมันก็อาจจะทำให้เขาไม่ค่อยที่จะได้ ใส่ใจความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยพูดคุยหรือไม่ค่อยที่จะเปิดเผยความรู้สึกภายในใจเขาให้กับคุณได้รับรู้มากมายคุณก็เลยมีความรู้สึกว่า มันเหมือนยังรู้อะไรเกี่ยวกับเขาไม่ได้ทั้งหมดนะคะแม้ว่าจะคบกันจะคุยกันมาเนิ่นนานแล้วก็ตามทีมาดูซิว่าแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ขึ้นมาเป็น Nine of Swords ค่ะก็ยังมีความกังวลอยู่นะนะคะ Three of Wands ค่ะ The Star มันเป็นพลังงานที่ยังรอคอยอ่ะมันเป็นการรอคอยความชัดเจนนะคะ ความรักที่มันเหมือนกับว่ายังมีเมฆหมอกอะไรปกคลุมอยู่เพราะคุณยังมีความรู้สึกว่า มันเหมือนมีอะไรที่มันปกปิดซ่อนเร้นระหว่างกันยังไม่เคลียร์ยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนในสถานะคนคบคนคุยเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้เวลากับคนที่คุณคบคนที่คุณคุยให้มากขึ้นหน่อยนะคะคุณได้แต่รอคอยว่าเมื่อไหร่ความสัมพันธ์ของคุณมันจะขยับปรับเปลี่ยนให้มันชัดเจนขึ้นแต่ดูเหมือนเขาก็ยังคงทำอะไรที่มัน ขัดอกขัดใจคุณอยู่ตลอดเวลาและเขาก็ไม่ค่อยรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาเรียกเขาพูดหรือสิ่งที่เขาแสดงออกไปอย่างเช่นรับปากคุณว่าจะเดินทางมาพบคุณมาหาคุณในช่วงนั้นช่วงนี้แต่แล้วก็เลื่อนผลัดเปลี่ยนเลื่อนเวลาไปอีกมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็ติดขัดอยู่เรื่อยๆอยู่ตลอดเวลานะคะมันก็เลยมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ยังคงทำให้คุณกุ้มอกกุ้มใจอยู่นั่นแหละในพีเรียดนี้คือในช่วงเดือนมีนาคมมาดูซิว่าไพ่ Oracle จะบอกอะไรอีกนะคะ สง่าผ่าเผย เหนือความคาดหมาย ชโลมใจ อึดอัด ยับยั้ง คุณต้องการความชัดเจนต้องการการคำพูดการปลอบประโลมใจจากเขา แต่ดูเหมือนเขาอยู่ในสถานะที่เขาเรียกว่ายังคงสกัดกั้นไว้เขายังคงไม่ปล่อยเต็มที่ในด้านของความรักและความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาเพียงแต่อยากจะรอดูสถานการณ์ต่อไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อความต้องการมันจูนเข้าไม่ตรงกันหน้าที่ของคุณคือมีหน้าที่แห่งการรอคอยบางครั้งไอ้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะคะมันอาจจะยังมาไม่ถึงแต่เมื่อไหร่ที่มันมาถึงมันอาจจะเหนือความคาดหมายของคุณก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณทำได้แค่ปลอบประโลมใจนะคะปลอบประโลมใจเขานะคะเพื่อทำให้เขาเนี่ยคลายตัวโฟกัสจากเรื่องของความเคร่งเครียดในแง่ของหน้าที่การงานเหมือนกับพยายามคุยเล่นไปก่อนแต่อย่าเพิ่งไปวาดหวังถึงอนาคต ในวันข้างหน้านะคะให้ บริหารความสัมพันธ์วันต่อวัน วันนี้มีความสุขก็พูดคุยกันอย่างเรื่องราวของความสุขนะคะวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรอย่าเพิ่งรีบร้อนไปถามเพราะว่ามันยังอยู่ในสภาวะที่เขาอึดอัดและเขาก็ยับยั้งชั่งใจอยู่เขายัง ไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือบอกทิศทางอนาคตความสัมพันธ์ของระหว่างคุณกับเขาได้เพราะฉะนั้นในช่วงพีเรียดนี้นะของคนคบคนคุยนะคะคุณยังคาดหวังความชัดเจนยังไม่ได้คุณได้แค่เป็นเพื่อนคอยปลอบประโลมใจนะคะแล้วก็ ต้องปล่อยให้เขาเนี่ยไปโฟกัสกับสิ่งที่เขา จัดการอยู่เนี่ยให้มันเสร็จสิ้นก่อนนะคะซึ่งตัวเขาเอง ใจเขาไปโฟกัสกับเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเขายังรู้สึกเหนื่อยหนักกับสภาวะชีวิตการงานของเขา เนื่องจากเขาเป็นคนเก่งและเป็นคนที่ไม่ค่อยขอความช่วยเหลือจากใคร เพราะฉะนั้นเวลาที่เขามีปัญหาเนี่ยเขาก็ได้แต่เก็บนิ่งเงียบไว้โดยที่ไม่บอกให้คุณรับรู้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคบกับคนที่เขาเรียกว่ามีอะไรเก็บไว้คนเดียวเนี่ยสิ่งที่คุณทำได้คือคุณต้องเป็นเพื่อนใจเขาคอยปลอบประโลมทำให้เขารู้สึกดีขึ้นทำให้เขารู้สึกกล้าที่จะเปิดเผยเรื่องอะไรลึกๆกับคุณมากยิ่งขึ้นเมื่อไหร่ที่เขากล้าที่จะเปิดเผยกับคุณมากยิ่งขึ้นไว้วางใจคุณมากยิ่งขึ้นคุณจะค่อยๆรู้จักเขาไปทีนิดทีละหน่อยเพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้สำหรับคนคบคนคุยอย่าเพิ่งไป ฝันหาความชัดเจนอย่าเพิ่งไปรีบร้อนที่จะ แบบขอคำตอบอะไรจากคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเพราะว่านอกจากคุณจะไม่ได้คำตอบแล้วคุณจะพบความอึดอัดจากการกระทำและจาก คำพูดของเขาตามมาอีกด้วยนั่นเองนะคะ โอเคจบแล้วสำหรับคนคบคนคุยพีเรียดนี้ไม่มีอะไรมากเพียงแค่อดทนแล้วก็รอคอยสิ่งที่เหนือความคาดหมายยังมาไม่ถึงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะมาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะมาดูซิว่าคนโสดชาวราศีมิถุนเรื่องราวความรักของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นเช่นไรไพ่หนึ่งดาบขึ้นมาเป็นใบแรก ตามมาด้วยไพ่7 7เหรียญ4ดาบค่ะ10เหรียญ ไพ่ The World ค่ะ ค่ะดูเหมือนว่าคนโสดชาวราศีมิถุนเนี่ยนะคะ เหมือนกับคุณก็พยายามที่จะเอาชนะกับอุปสรรคปัญหามาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะแต่ในเรื่องราวของความรักดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่เพราะดูจากพลังงานแล้วคุณยังคงหยุดนิ่งอยู่กับที่มันยังไม่มีการเคลื่อนไหวมันไม่มีอารมณ์ in love อะไรประมาณนี้แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณทุกข์นะมันกลับทำให้คุณมีความสุขมีความสุขกับใครกับคนในครอบครัวนะคะมีความสุขกับเรื่องของการหาเงินหาทองการลงทุนการทำอะไรที่แบบมันออกดอกออกผลเติบโตไปในทิศทางที่ดี ในพีเรียดนี้ให้คุณระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะเพราะว่าถ้าคุณโหมงานหนัก โหมงานหนักมากๆมีเกณฑ์ที่คุณจะเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามานะคะ มาดูซิว่าในพีเรียดนี้มีในเรื่องราวของคนรักหรือความรักเข้ามาหาคุณหรือไม่มีใครแอบชอบ หรือแอบคิดกับคุณพิเศษหรือไม่นะคะ แฮงแมนค่ะ Ace of Wands ค่ะ The Tower King of Wands โอ้ไม่มีเลยจริงๆ Five of Wands นะชาวราศีมิถุนในสถานะคนโสดอาจจะยังต้องโสดต่อไปนะยังไม่มีความรักดีๆเข้ามาในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องราวความรู้สึกของคุณน่ะแนวโน้มมันก็เลยไม่ได้อินกับอะไรอินกับเรื่องของการทำมาหากินอินกับเรื่องของคนในครอบครัวนั่นเองนะคะและใครที่เข้ามาโฟกัสกับคุณในช่วงนี้ล้วนแล้วแต่นำเอาเรื่องของหน้าที่การงานแต่มักจะนำปัญหามาให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะระหว่างเจ้านายก็ได้นะคะเพื่อนร่วมงานก็ได้ที่เป็นเพศชายที่อายุมากกว่าจะมีปัญหามีเรื่องมีราวเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขนะคะอาจจะเป็นลักษณะของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการแก้ไขปัญหาที่มันคาราคาซังมาเนิ่นนานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมีเข้ามานะคะไม่ได้มีความรักแต่มีเรื่องงานเข้ามาให้เคลียร์ก็ค่อนข้างเหนื่อยอึดอัดพอดูเลยทีเดียวนะคะ เนี่ย Ace of Wands เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะจนถึงขนาดแบบ ไม่พูดไม่จาหรือเลิกคบเลิกคุยกันไปเลยก็เป็นได้นะคะปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องต่อสู้เพียงลำพังก็เป็นได้นะคะ พอที่จะพึ่งพาบริวารได้นะคะแต่ก็เป็นบริวารที่คุณอยู่ใกล้ชิดน่ะแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่เขาพอที่จะช่วยเหลือคุณได้แต่ในพีเรียดนี้นะคะบ่งชี้ว่าคนที่เข้ามาโฟกัสกับคุณคือเป็นคนที่นำเอาปัญหาในหน้าที่การงานเข้ามาให้คุณคอยแก้ไขนะคะอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึงนะคะที่ต้องแก้ไขปัญหาแทนคนอื่นในหลายต่อหลายเรื่องระวังการทะเลาะเบาะแว้งกันทางคำพูดและการกระทำนะคะโดยเฉพาะการทะเลาะเบาะแว้งกับ คนที่อายุน้อยกว่านะคะมีแนวโน้มที่คุณจะต้องระมัดระวังค่ะ สร้างโอกาสค่ะ คนที่เข้ามาโฟกัสก็นำพาเอาในเรื่องของโอกาสเข้ามาหาเหมือนกันนะคะแต่โอกาสนั้นพอเข้ามาหาคุณแล้วมันอาจจะเป็นตัวล็อกคุณทำให้คุณไปไหนไม่ได้ก็เป็นได้ ให้ทาน <laughs> พลังสถิต ใช้ความคิด นะคะ เพราะฉะนั้นในพีเรียดนี้นะบ่งชี้ว่าคนที่เข้ามาแม้จะเข้ามาเอาโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาให้คุณแต่มันก็ทำให้คุณอึดอัดทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับขยับไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่ที่เก่าเพราะฉะนั้นถ้าทำอะไรไม่ได้จริงๆให้คุณทำบุญโดยวิธีการให้ทานทานในที่นี้ก็คือทำทานกับคนที่ด้อยกว่าคุณทำทานกับคนที่มีศักยภาพต่ำกว่าคุณนะคะมันจะส่งผลทำให้สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณพลังงานที่ดีเข้ามาสถิตกับคุณ เพราะฉะนั้นในการ contact กับคนที่เข้ามาใน period นี้ใช้ความคิดให้มากๆ เพราะว่า ล้วนแล้วแต่บางทีนำปัญหาเข้ามาให้ แล้วถ้าเกิดคุณ เขาเรียกว่าไม่ค่อยอดกลั้นหรือไม่ค่อยอดทน คุณอาจจะระเบิดคำพูดหรือวาจาที่มันส่งผลเสียย้อนกลับสะท้อนกลับเข้ามาหาคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นเตือนให้ระมัดระวังนิดนึงสำหรับคนที่โฟกัสคุณเข้ามาในช่วง period นี้สำหรับคนโสด ความรักยังไม่ปรากฏมีแต่ความรันทดในเรื่องของหน้าที่การงานเข้ามาให้คุณแก้ไขปัญหานะคะ ก็ขอให้คุณแก้ไขปัญหาได้ผ่านพ้นนะคะ กับทุกๆสิ่งนะคะ พยายามทำบุญบริจาคทานกับบริวารหรือพวกสัตว์ก็ได้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับสัตว์นะคะ แล้วอธิษฐานขอให้มีบริวารมาช่วยเหลือเกื้อกูลพลังงานที่ดีก็จะสถิตกับคุณ อยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะ จบแล้วสำหรับคนที่เป็นคนโสดชาวราศีมิถุนไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะคะ ไว้เดือนไหนมีเรื่องอะไรดีๆ หรือความรักดีๆจันแพทจะมาเคลียร์ให้ก่อนแต่เนิ่นๆเลย ฝากกด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาลงให้เป็นประจำนั่นเองสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ